ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายในบรรดาเพื่อนบิณษ์สมณีนนทั้งหลายวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้าเรื่องน้ำมนตของพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้ว่าเวลานี้ดิ่งข่าวก็บอกมีพระบางวัดแต่ในว่าในวัดนั้นจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าในผมก็ไม่ทราบ เวลาที่ญาโยงพุทธบริษัทไปหาก็าบอกไปงานศพออกมาพูดสององค์สามองค์ก็โจมตีเรื่องเชื่อในมงน้ำมนต์เป็นต้นผมว่าพระเราทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกต้องศึกษากำลังใจคนเสียก่อนกำลังใจของคนอยู่ระดับไหนและก็น้ำมนต์เนี่ยมันไร้ผลหรือเปล่าไอ้ที่เขามีผลมันก็มี ที่ทาำันเละอะไรผลก็มีรวมความว่าคนติน้ำมนต์ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความไม่รอบขอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติคนนินทาคนกล่าวร้ายใส่สีของคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าผู้นั้นยังไม่เข้าถึงสเก็ตความดีของพระองค์ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพราะเป็นปกิเลส ดังนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายเลิกนินทาคนเสียถ้าเรายังนินทาคนมากเพียงเราเราก็เลวมากเพียงนั้นถ้าเราเลิกนินทาคนเราก็เป็นคนดีเพราะคนนินทาคนไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวเป็นคนคบกิเลสคือความเศร้าหมองของจิตก็รวมความว่าอารมณ์จิตชั่วนั่นเองผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟัง ในพระธรรมบทภาคที่เจท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์เป็นเรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอานนท์ทำน้ำมนตจะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนพระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอนนท์ทำและพระอนนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชาย และก,ก็เป็นพุทอุปถากเป็นพระตุถัถภ์มันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจา้าถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระอนุนไปทาเข้าพระพุทธเจ้าต้องเล่งงานแน่แต่ถ้าว่าในเรื่องนี้คาถาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอนุนบอกให้พระอนุนศึกษาเมื่อพระอนุนเรียนไปแล้วก็ไปทําน้ำมนต์ก็เป็นอันว่าคนที่ด่าคนทําน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าด้วย คนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คำว่าสาวกแปลหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเองถือว่าเป็นคนคดรรจถ,ถีวันนี้พระอาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังใน,นเรื่องภายในจะสุ่มสี่สุมห้าพูดทรงเดชไปมันจะลงนรก เนื้อความก็มีว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารบบุพกรรมของพระองค์เองจึงได้ทรงตัดรรฒเทีสนานิว่ามัตตาสุขะปิจาคาเป็นต้นเนื้อความก็มีว่าในสมัยหนึ่งในเมืองไพศสาลรีซึ่งมีนาจาักรติดต่อกับกรุงราชยค์มหานคร เวลานั้นเมืองไผ่สรีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นโรคอันดับแรกก็คือความแรงผลไม่ตกต้องตามดูการแล้ว่าเกิดโรคคนก็อดโรคก,ก็มากร้อนก็ร้อนความจริงเมืองไัยสรีกับเมืองราชครห์นนี่อยู่ใกล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนน่าดูอย่างพวกเราเราผมไปแล้วทนก็ไม่ไหวก็เป็นว่าคนก็เจ็บ ป่วยตายกันเป็นแถวแถวอันดับแรกโรคก,ก็เกิดก่อนให้ความไข้มีเข้ามาร่างกายสุดโทมอากาศไม่ดีโรคอื่นก็เข้ามาแทรกนานาเข้าอายุอาหิวาตกโรคก,ก็มาอาหิวาตกโรคนี่เขาบรรดาญาโยมพุทธบ,บริษัทอาหินี่เขาแปลวงงังอูวาตะนี่เขาแปลวันลมให้โรคะเขาเป็อาการเสียดแทง อาการเสียดแทงที่เกิดจากลมลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้นคือเป็นแล้วมันตายเร็วคำว่าไอฮิวาแต่กระโรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษเหมือนพิษเหมือนงูฉะนั้นคนที่เป็นโรคไอฮิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษงูก,กัดเวลานั่นการแพทย์ก,ก็ดีแต่ได้ว่ามันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะาตายก็าตายเกลื่อนกระดา เมื่อฮิวาร์กโรคมาตายกันเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยจะทันทิ้งศพหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรก,กพวกอมนุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายื้อแย่งศพกินก็หมักหมมกันมากคนตายหนักอาการตายเมื่อมากอย่างนั้นเข้าจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็โทษพระราชาความจริงพระราชาในเป็นกระโทนท้องพระโรงจริงๆ ท่านก็อยู่เฉยๆท่านก็ทำความดีทุกอย่างแต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจ็ดรัชการมาแล้วไม่เคยมีโรคอย่างนี้เลยแต่มาราชัชกาลนี้เป็นรชัชกาลที่แปดบ้านเมืองก็มีความสุขแต่ว่าคนเขาทราบว่าสมัยตักิการที่หนึ่งถึงเจ็ดในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้ แต่ว่าพอราชการที่แปเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาก็เลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงธรรมพระราชาทั้งก็ดีแสนดีจึงประชุมอําหมายข้าราชบริพารปรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆให้สอบสวนเสบสวนความประพฤติของพระองค์ว่าความประพฤติของพระองค์ี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตรงไหนบ้างคอยชี้แจงออกมา ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิดบรรดาประชาชนนั้นหลายเหล่านั้นก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทำดีทุกอย่างอยู่ในศีลในธรรมทุกอย่างแต่บเวลานั้นโลกเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหารอาหารนี่หาได้ยากมันแรงจะไม่มีอะไรจะกินสองภัยเกิดจากอามนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพกอสรกาย น้ำภัยเกิดจากโรคโรคที่มันเกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดีในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดีก็กราบทูลในทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพระเจ้าค่ะองค์จึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทํำยังไงดีเอาอยัางไงกันแน่โรคจึงจะบันเทาบันดาลูกศิษย์กอ็อาจารย์ทั้งหกพวกเดรธีก็บอกว่าถ้าไปนําอาจารย์ทั้งหกมา อาจารย์นหกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหายแต่ได้ว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปััิขึ้นในโลกใหม่ๆคือนั่นหมายความใหม่เอี่ยมเลยเข้าไปอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารได้ว่าเห็นจะไปปันบ้นานหนึ่งปีที่จะไม่ครบดีเป็นเวลาจวนที่จะเข้าพรรษาคันหมายความึ่กปีที่สอง วันรู้เอาไปเสก็จสมาธิพุะุพธญาณเข้ามาเป็นปีที่สองก็มีคนที่ทราบขา่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงบัติเึ้นแล้วในโลกขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โรคภัยไข้เจ็บมันจะหายภัยอันตรายต่างๆจะหมดไปในที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าเห็นด้วยอายจารย์ทั้งหกที่มีมานานแล้วโรคมันก็มี แต่ว่าสมเด็จพระจินทร์สีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันกันมานานใครใครก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักทีเวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริงขณะที่ปรึกษายกันอยู่นั่นก็มีเจ้าลิฉวีองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ด้ดยพระเจ้าลิศวีองค์นี้ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมิสรัร ในวันที่องค์สมเด็จพระพิตรมานเข้ามากรุงราชคฤห์เป็นครั้งแรกและเวลานั้นพระเจ้าพิมพ์สารกับบรรดาบริษัทเป็นประสูดาบันกันเป็นแถวแถวท่านเจ้าฤชวีองค์นี้ก็เป็นประสูดาบันด้วยในเมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีความดีจริงถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โรคภัยมันจะหาย ความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร,ร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่แต่โรคร้ายที่สุดที่รบจําใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วยทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้าฤชวีองค์นี้กับลูกชายเขาพระหิตไปนีมน์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชจะคือมหานคร เมื่อท่านรับอนุมัติข้อส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาเครื่องบรรณาการไปมอบให้แก่พระเจ้าพ,าพิมพิสารบัถวายเพราะบอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสงเคราะห์ที่เมืองไผ่สารีเพราะเวลานี้คนตายกันมากทับถมฟังก็ไม่ทันเผาก็ไม่ทัน รวมความว่าพระเจ้าพิมพิสัยก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของกผมผมเองก็ไปรุกสิทธิพระพุทธเจ้าพูดภาษาไทยนะพระพุทธเจ้าจะทรงเสด็จไปหรือไม่เสด็จไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเองเจ้าเครื่องบรรณาการเครื่องกำนันอะไรก็ตามเครื่องกำนันเครื่องผู้เยบ้านมาให้เนี่ยผมรับไม่ได้ทานที่ดีก็ปฏิมนเอง พระเจ้าดโชวีก็ลูกชายก็าบริหิตก็ไปกราบทูลองค์สมเด็จพระบระมาศาสดาหให้ทรงทราบพ,พระพุทธเจ้าทรงทราบพ,พิจารณาดูตามด้วยอำนาจพุทธญาณก็ทรงทราบว่าถ้าตถ,า,ถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะไปถึงแล้วฝนจะตกหนักจะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคา ความสะอาดของพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสุขภรกเริ่มหายไปแล้วก็บริการีนสองท่าระฟันแดงวัตบรรทเดทศนารัตนสูตรเพื่อยานีเถภูตาในจิตตำนานผลจะเกิดมหันเป็นมหาหันให้คนเข้าถึงว่าไตรสรนาคมอยู่ในสินห้าปฏิบัตินีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันขึ้นหนึ่งไม่เบียดบีนกันโดยทางกาย ไม่ฆ่ากันบ้างไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายร่างกายกันบ้างไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งคนรักกันไม่โกหกมดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอดเสียดเพื่อเจือเลวไหลไม่นินทาชาวบ้านและก็ไม่เมาเกินไปอันนี้เมืองไพศารีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะให้หมดไปทีเดียวไม่ได้เพราะความเลวของคนมันมีอยู่ เมื่อพระเจ้าทรงทราบเดิมหน่ายพุทิยานก็ทรงรับว่าตถาคตจะไปต่อมาเมื่อพระเจ้าไปมีสารทรงทราบก็เข้าไปกราบทูลถามองค์สมเด็จระจอมไตรว่าจะ,สะเสด็จไปเมืองภพศาลีหรือพระพุทธเดียว่ะพระเจ้า,าก็ทรงตัดว่าไปตถาคตะจะไปสงเคราะห์แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าบรรษาที่ะเวรวันเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันคือสิบวันก,กว่าจะเข้าบรรษา พระเจ้าพิมิสารได้กล่าวทูลว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอข้าพระเจ้าก่อนคอยปรับพื้นที่ให้ดีเสียก่อนพื้นที่ยังไม่ราเรียบจึงได้ทรงสั่งให้พนักงานปรับพื้นที่ให้เรียบเดินสะดวกสะดวกสําหรับพระพุทธเจ้ากัาบรรดาประสงค์ห้าร้อยรูประยะทางสิน้นทางไกลห้ายโยชนและก็จัดดอกไม้ห้าสีโรยปลายในิตทางสูงแค่เขา เป็นการบูชาพระพุทธเจา้าเมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้เสด็จพระพุทธดําเนินเวลานั้นพระพุทธเจ้าเสด็จเอาร่มเอาฉัดสองชั้นกันให้พระพุทธเจา้าฉัดชั้นเดียวกันให้พระสง้าร้อยรูปหนึ่งองค์ต่อฉัดหนึ่งอันแล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ำแล้วต้องขับฝากก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกัน ทำเป็นเรือกัญญาปร,ประดับประดาและสวยสดงงามเวลาที่เรือถอยออกไปสําหรับพระพุทธเจ้าเรือพุทธเจ้านะเรือต้องใช้มากห้าร้อยองค์พระเจ้าวิวิสันไปส่งเรือถึงน้ําแค่คอเรือถอยไปที่ก็เดินตามเรือไปมือพนมไปไหวพระพุทธเจ้าลงทั้งเครื่องทรงไม่ใช่มีแต่พระเขามา น้ำแค่ขอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใดข้าพระพุทธเจ้าก็อยากคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือสินระยะทางสามโย์แล้วก็จึงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งน้อยก็ไม่กันเมื่อทราบข่าวว่าพระเจ้าไปมิสารทําอย่างนั้นพระราชาเมืองไพศาลีก็ลงมารับแค่ขอเหมือนกันน้ําแค่ขอเหมือนกัน จัดที่ให้เรียบเป็นทางระยะสามโยน์ถึงเมืองแล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันแต่ว่าถน้นจัดหนักของพระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัดสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัดสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้าฝั่งวิญญาณปีิมิสารจัดฉัดหนึ่งชั้นกั้นให้แก่บรรดาพระสงค์ฉัดคือร่มัละชัดดังบารมีร่มแต่ฝั่งโน้นเอาร่มสองชั้นฝั่งนี้ร่มหนึ่งชั้นทําให้เกินกัน พอรพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพ,พื้นดินฝั่งโน้นขอเมืองไผ่ศรีมหาเมฆใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลืมตานับเป็นช,ชันาาน่วโมงชั่วโมงนาบางแห่งน้ําท่วมแค่เข่ออาบ้างนางแห่งน้ําท่วมแค่อกน้ําก็พัดพาเอาสิ่งโสโครกต่างลงในแม่น้ำํำคงคา ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นมาเยอะไอสิ่งปฏิกูลพวกซากศพทั้งหลายเหล่านั้นก็ไหลลงมาในแม่น้ํขคงคาหมดส่วนเลอะเทอะต่างๆก็แล้วมาตามพื้นดินก็สะอาดความชุ่มชื่นกับปรากฏคนก็เริ่มมีความสบายเพราะฝนไม่ตกมานานร้านเมื่อองค์สมเด็จพระบิจิตรมานสมเด็จพระารปในเขตเมืองภายชาลีเข้ามาในเขตพระราชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ทรงเรียกพระอน,นุนว่าอน,นันทะดูก่อนอุนโนจมานีเธอ,อจงเรียนรัตนสูตรรัตนสูตรคือบทยานีทะโพตาเรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบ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 เขตของเมืองพายชาลีทั้งสี่ทิศพระอน,นุนเรียนรัตนสูตรแล้วหลังจากนั้นก็เอาบาตเขงอ,องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเอาบาตเขงพุทธเจ้าใส่น้ํา เริ่มทำนโมนวิธีทำนมนก็เพราะนโ์คือหนึ่งอรัธนาบร,รมีขพระเจ้าสามสิบทัศคือบาร,รมีปกติที่เรียกบารมีเฉยๆสิบทัศอุปบาร,รมีสิบทัศปรมตถบาร,รมีสิบทันและก็มหาความดีขพรวเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคห้าบริการแลวก็จริยาสามบริการคือโลกัตถจริยา ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลกยาตถาจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่ประญาพุทธตถาจริยาทรงพุทธประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้บรรลุมาผลและการัตนาความดีขององ์สมเด็จจินสีในการก้าวลงสู่้วยขันในภพที่สุดคือชาติสุดท้ายความดีของการประสูติ ความดีในการเสด็จออกมาหาพิเนเศกกรมของพระพุทธเจ้าและพระเจ้าทรงทําความเปลี่ยนัเปลี่ยนทึงหกปีต่อมาความดีของพระองค์บาร,รมีช่วยเหตุธรรมนัตมานตลอดที่เราตนาความดีที่แทงตลอดพระสัพท์พันยุติญาณเหนือบันลังพระโผเป็นพระพุทธเจ้าเพ็นอรหันต การยังธรรมจักรตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญญวักคีหรือศีงห้าเป็นไปในโลกและก็อนัตนาโลกุตระธรรมเก้าประการคือมัคสีพ้นสี่นิพานหนึ่งได้กับโสดาปฏิมัคสกิธาคามิมัคอนาคามิมัคอนาหัตตมัคโสดาติปฏิพลนสกกิธาคามีผลอนาคามีผลอนาตผลและก็นิพานอีกหนึ่งเป็นเก้า หลังจากอารัธนาบรมีทั้งหมดเสร็จพระนนท์ก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพระนครเที่ยวทำพระบริษคือสวดญาณีตะผูตาเรื่อยไปในกำแพงทั้งสามด้านคือเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้นเดินไปเดินมากับสวดรัตนสูตรญาณีตะผูตานนสมมาขตานิวายะาท่านรู้ ถ้าท่านบอกว่าเมื่อพระอนนท์ใช้ศัพท์คําว่ายังกินจิเท่านั้นนะเป็นต้นเป็นน้าว่าพระเทระกล่าวเท่านั้นน้ําที่สาดท่านก็สาดน้าไปด้วยธนมน์เนี่ยก็สาดน้าขึ้นไปเบื้องบนน้ําขึ้นไปลอยขึ้นองบนตกลงมาตกลงกระหมอ่มอมกระหม่อมข้ามานุษย์ทั้งหลายคือเปรตสุรกายเป็นต้นพวกนั้นทนไม่ไหววิว่งกันพล่านไปหมด ถ้าบอยจำเดิมแต่การกล่าวก็จะคาถาว่ายานีทัพูตานิเป็นต้นหยาดน้ำเป็นราวกะว่าเทิดเือชดาพุ่งขึ้นบรรากาศแล้วตกลงม,มาเบื้องบนตกลงม,มาบนหัวขบรรดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วยบรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดน,นั่นเองแล้วก็ลุกขึ้นแวดล้อมพระเถระ เบว่าจำเดิมแต่บทว่ายัางกินกิเป็นต้นอันเเทระกล่าแล้วบรรดาอามนุษย์คือพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายถูกเมล็นดน้ำกระทบแล้วทนไม่ไหววิง่งหนีกันพล่านไปก่อนที่อาศัยที่ที่กองอยากเยื่ยก็ดีที่ส่วนแห่งฟ้าดวงเป็นต้นก็ดีก็หนีหนีไปแล้วโดยประตู ออกประตูนั้นบางประตูนี่ถ้่าที่มีประตูแต่บัรดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดกันออกไปบรรดาอนมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อาได้โอกาสก็ทําลายกําแพงหนีไปมหาชนประพรมท้องพระโรงในถ้ำกลางเห็นมนณครด้วยของหอมต่างๆและก็ผูกผ้าปีดานอนวิจิตด้วยทองคํเรื่อต้น ตกแต่งพุทธาจนำสเสด็จสมเด็จพระบรมโลก,กนาถเสด็จเข้าไปวันนี้ไม่ทันจะถึงไหนนาฬิการกรีกซะก่อนเลยไม่พูดอะไรกันลาบนหมดแล้วที่จะหมดกเขาบอกว่าเรื่องน้ำมนต์นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลถ้าทำถูกอาศัยบาร,รมีข้อองค์สมเด็จพระจอมไตรมีผลมากอารบรรดาเพื่อนบิ์สูตรสมนองหลเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความส,สัสดิ์วัพิพัฒนมงคล สมบูรณ์พุนผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิสุ์สะเรีภูรัปาังทุกท่านสวัสดี